แขวงอัตตะปือ สปป.ลาวนะครับ มีวัดวัดหนึ่งชื่อว่าวัดองค์แสนสุขรามนะครับวัดองค์แสนสุขรามตั้งอยู่บ้านสะแกะนะบ้านสะแกะ เมืองไซเสดถา วัดองค์แสนสุขรามหรือวัดบ้านสะแกะบ่อนนี้ประดิษฐานพระพุทธรูปที่ชื่อว่าพระองค์แสน พระพุทธรูปองค์แสนเป็นพระพุทธรูปสำริดนะครับ ขนาดขององค์พระก็บ่ได้ใหญ่ ประดิษฐานอยู่ณสิมโบราณหรือโบสถ์น้อยๆซึ่งเป็นโบสถ์เป็นสิมโบราณ เมื่อเข้าไปด้านในมีความเก่าความขลังยิ่งนักอยู่บ้านนี้ก็คือกันนะครับบ้านสะแกะนะครับชื่อวัดเพิ่นก็ชื่อว่าวัดองค์แสนสุขรามนะครับ สุขรามนะครับ สอเสือสระอุกอไก่ขอไข่สระอะลอลิงสระอามอหมาเพิ่นเพิ่นเขียนว่าสุขราม แต่อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของภาษาแต่ว่าความหมายก็ความหมายเดียวกันเนาะครับ วัดองค์แสนนะครับตั้งอยู่เมืองไชยเศรษฐานะครับเมืองไชยเศรษฐาถนนสายอัตตปือเซกองนะครับก่อนจะเข้าอัตตปือประมาณสิบกิโลนะครับ ถ้ามาจากทางเซกองก็ต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณ อ่าสองกิโลนะครับก็จะไปเจอแม่น้ำเซกองนะครับแม่น้ำเซกองแล้วเฮาก็จอดรถยนต์เฮาไว้ริมฝั่งน้ำแล้วก็ขึ้นเรือบักน้อยข้ามไปฝั่งวัดต่ออีกต่อหนึ่ง วัดองค์แสนสุขรามวัดที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์แสน วัดบ้านสะแกะนะครับคนท้องถิ่นเอิ้นวัดสะแกะวัดสะแกะ นะครับคันถามหาชื่อวัดก็คือวัดองค์แสนสุขรามแต่ว่าคนท้องถิ่น หรือไทบ้านแถวนั้นเพิ่นเอิ้นว่าวัดสะแกะ จากถนนสายเซกองอัตตปือแวะเข้าไปสองหลักแล้วก็ไปถึงฝั่งนะครับถึงฝั่งแม่น้ำเซกองเฮาก็จอดรถไว้แล้วก็ขึ้นเรือบักนะครับ เรือบักที่ขึ้นเป็นเรือบักน้อยนะครับ อ่าค่าโดยสารเรือ ข้ามไปยังวัดสะแกะหรือวัดองค์แสนสุขารามคนละ ห้าพัน กีบนะครับ ห้าพัน กีบนะเป็นเรือบักน้อยนะครับ ไปกลับนะครับ ห้าพัน กีบนี่เป็นค่าเรือไปกลับแล้ว ฝั่งที่เราไปถึงบ่อนเราจอดรถนะครับเพิ่นก็สิมีดอกไม้ธูปเทียนเอ่อผ้าไตรสำหรับไว้บริการศาสนิกชนที่จะเดินทางไปสักการะหลวงปู่องค์แสนลานจอดรถที่ว่านั่นเพิ่นจอดฟรีแต่ว่าเพิ่นเราจอดแล้วเราก็ต้องได้ซื้อของที่เราจะนำไปบูชานำไปสักการะหลวงปู่องค์แสนแต่ถ้าเราบ่ซื้อเครื่องของที่จะนำไปสักการะอยู่ฝั่งที่เราจอดรถนะครับเราไปซื้ออ่าอยู่ฝั่งวัดก็มีนะครับฝั่งวัดก็มีบริการที่ท่าบักฝั่งวัดก็ยังมีร้านขายเครื่องขายของขายของที่ระลึกของฝาก
เออครับ
หอยจูบบ่ยายนี่
เออห้อยจูบหลกยางดีแต่ห้อยคน
เออไผเอาหอยไผเอาบักย่าง
ขามหวานอันนี้อันนี้อิหยัง
ชมปกุม
ผักกุม
ผักกุม
ต้มผักลูก
เออ
บ่มีผักอีคุเนาะยามนี้เนาะ
บ่มีลูก
นี่
ผักผักอีคุนี่หายากบ่แม่นยามมันแม่นบ่
บ่แม่นแล้ว
มันมันมันปลูกบ่ได้ซุยาม
มันปลูกเออมันต้องปลูก
ปลูกเอาสิลูกคุณบ้านเทิงๆ
ปลูกเอา มีบ่ผักอีคุ
ปลูกในต้นไม้นี่
อืม
ยายยายลูกเดี๋ยวไทยยายอายุจะปีแล้วยาย
ปลูกเลยไม่เท่านี่
ไป
บ่หลายดอกร้อยกว่าปี
โอ้ฮอดฮอดเจ็ดสิบป่ะ
เจ็ดสิบปลายแล้ว
เจ็ดสิบปลายป๊า
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าปี
ด
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนแข็งแรงครับนี่ล่ะ
แข็งแรงแข็งแรง
อันนี้ก็ได้
อันนี้หาหกสิบหกสิบแล้ว
หกสิบแล้ว
เจ็ดสิบปลาย
บ่าว
ยายกินหยัง
แข็งแรงเลย
ปลายแล้ว
กินหยังเป็นอาหารธรรมดา
เออกิน
กินกระปูกระห้อยนี่ละลูกเอ้ยเออปลาแดก
แป้งนวลหรือปลาแดกปลาเต้านี่ละลูกเอ้ย
จำมุลุปุ๊บปั๊บไป
เออ
เออ
ลวกผัก
ลวกผัก
เออ
กินผักกินแจ่ว
บ่มีเงิน
กินผักกินแก้วนี่
นี่คนสิจังสิอายุยืน
อืมแข็งแรง
จอยบ่มีไขมัน
บ่ว่าได้ได้เฮ็ดเวียกได้ย่างสิแข็งแรง
อย่างอย่างอยู่ลูกเอ้ย
เออ จากแล้วลูกเอ้ยเฮ็ดตลอดสิ
หาทุกหาอาชีพ
เออ
นี่มาแต่สวนได้นี่มาลูกเอา
แล้วลูกเอ้ย หากินเอง
มา
ห้อยมาให้
สวนสวนเจ้าของบ่
สวนยา
ต้มยา
เก็บยา
เฮ็ดยายาสูบ
ยาสูบต้น
โอ
เก็บ้ยา
มะมะขามก็ปลูกอยู่สวนเจ้าของ
เออ
ทำก็ปลูกเองบางอย่างก็ปลูกเอง
รับสวน
อืม
ทำบ้าน
มะขามหวาน
มาข้ามบ้าน
อ๋อบ่บ่แม่นของวัดเนาะบ่แม่นของวัด
บ่แล้วลูกเอ้ย
ของวัดนี่อยู่ไทยคันมันหล่นถิ่มนี่ไปเอาลงมามาขายให้วัดเอานี่สวนเจ้าของ
บ่ได้แล้วลูกเอ้ยบ่ได้บ่ได้
โอ้ลูก
อยู่อยู่นี่บ่ได้เนาะ
บ่ได้
เออ
เฮ็ดเนี่ยเฮ็ดจังซั่นบ่
บ่ลูกอยู่ไทยบ่ลูก
เพิ่นเพิ่นบ่ให้บ่ให้เฮ็ด
ได้ บ่ให้เฮ็ด
อืม
คนไทยแห่งเงินหลายปีเอ้ยจอยเงิน
อืมพอข้ามมาฝั่งวัดแล้วก็จะเห็นว่ามีชาวบ้านนะครับญาติโยมเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มานั่งบริการดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะที่จะนำไปกราบนมัสการพระพุทธรูปองค์แสนซึ่งอยู่ด้านในวัดตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหน้าวัดแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าบรรยากาศนั้นสงบเยือกเย็นนะครับ บ่มีเสียงดังเอะอะมะเทิงครับชาวบ้านก็เป็นมิตรนะครับบ้านเมืองก็ดูเรียบง่ายสะอาดสงบร่มเย็นน่าเลื่อมใสน่าศรัทธายิ่งนักคนก็บ่ได้มากมายบ่ได้หลวงหลายบ่ได้พลุกพล่านจึงเบิ่งเงียบสงบร่มเย็นดีฝั่งที่เฮาอยู่ตอนนี้ฝั่งที่เฮาข้ามมาตอนนี้คือบ้านสะแกะเมืองไซเสดถาแขวงอัตตปือแล้วด้านในนั่นนะครับบ่อนุญาตให้ถ่ายรูปหลวงปู่องค์แสนพระพุทธรูปองค์แสนนะครับซึ่งประดิษฐานอยู่ในโบสถ์น้อยๆด้านในนะครับตามทางเดินไปจนสุดนั่นนะครับนี่คือตัวโบสถ์นะครับเป็นตัวโบสถ์น้อยๆเป็นตัวโบสถ์หรือตัวสิมโบราณแล้วก็มีผู้เฒ่าผู้แก่มานั่งอยู่ด้านหน้าเพื่อจะนำเฮานะครับนำเฮาเฮ็ดหยังวะตินำในการขอพรนำในการบนบานนำในการแก้บนที่ได้รับความประสบผลสำเร็จไปแล้วจากการมาบนบานบางคนก็เดินทางมาขอพรบางคนก็คนขอพรแล้วก็มาบนบานขอเอ่อให้หลวงปู่องค์แสนซอยเรื่องในเรื่องนั้นเรื่องนี้บางคนเมื่อเพิ่นได้ประสบความสำเร็จแล้วเพิ่นก็มาแก้บนนะครับบางคนก็มาขอพรซื่อๆการขอพรซื่อๆก็บ่ได้ยุ่งยากนะครับเพิ่นก็สิพานำพาเฮ็ดส่วนผู้ที่มาแก้บนนั่นนะครับเพิ่นก็พาเฮ็ดพานำนะครับในการแก้บนสำหรับผู้ที่บนบานแล้วประสบความสำเร็จแล้วเพิ่นก็สภาพด้านนอกของวัดนั่นในมื้อที่เฮาเดินทางไปสิบห้ากุมภาพันธ์อากาศแจ่มใสนะครับอากาศแจ่มใสท้องฟ้าแจ่มใสนะครับเมืองไซเสดถาแขวงอัตตปือเงียบสงบนะครับวัดบ้านสะแกะหรือวัดองค์แสนสุขรามบัดนี้ถนนหนทางนะครับเงียบสงบมีชาวบ้านมีห้านค้าห้านขายเครื่องนะครับอยู่ฝั่งนั้นอันนี้คือสภาพด้านหน้าของวัดนะครับก็จะมีซุ้มประตูเขียนว่าวัดองค์แสนสุขรามบ้านสะแกะว่าซั่นการเดินทางมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกของทีมเฮานะครับจากการสอบถามคนท้องถิ่นเพิ่นก็แนะนำมาว่าถ้ามาถึงอัตตปือแล้วควรจะมาวัดนี้นะครับควรจะมาเบิ่งนะครับพอมาแล้วเราก็เห็นนะครับด้านในสุดนั่นก็คือหลวงปู่องค์แสนพระพุทธรูปองค์แสนนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของบ้านสะแกะนะครับเมืองไซเสดถาแล้วก็แขวงอัตตปือแล้วก็แขวงใกล้ๆบ่ว่าจำปาสักหรือเซกองเพิ่นก็เดินทางมานะครับมาสักการะ เฮาใช้เวลาในการสักการะหลวงปู่องค์แสนอยู่ภายในวัดประมาณสามสิบนาที หลังจากที่เฮาได้สักการะหลวงปู่องค์แสนแล้วเฮาก็เหมา เอ่อหอยนะครับมีหอยต่างๆนานาชนิดเป็นหอยที่เพิ่นเอาไปสำหรับให้ เอาไปทำกินไปปรุงเป็นอาหารนั่นแหละที่เฮาก็เอามาปล่อยเหมามาเลยเหมามานำไทบ้านนะครับ ไทบ้านที่อยู่ใกล้ๆวัดเพิ่นก็มาตั้งร้านค้านะครับมาตั้งร้าน ขายของฝากของที่ระลึกให้กับผู้ที่มาสักการะหลวงปู่องค์แสนนะครับ แล้วก็ได้เวลาเฮาก็เดินทางกลับด้วยเรือบักน้อยคือเก่า เรือบักน้อยที่วิ่งที่ให้บริการข้ามฟากนะครับ อยู่ตรงนั้นก็มีอยู่สองลำนะครับเพิ่นก็วิ่งสลับกันวิ่งกลับไปกลับมาอยู่หั่นล่ะค่าโดยสารก็ยังที่แจ้งอย่างที่บอกไป ห้าพันกีบต่อคน รวมไปกลับแล้ว แม่น้ำที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือแม่น้ำเซกองเป็นแม่น้ำที่ไหลมาจากแขวงเซกอง เซกองเป็นแขวงหนึ่งทางภาคใต้ของลาวนะครับที่สปป.ลาวนี้นะครับเอิ้นสายน้ำหรือแม่น้ำว่าเซนะครับ เซกองเซ เซเปีย เซน้ำน้อย พอได้ยินคำว่าเซเปียเซน้ำน้อยทุกคนอาจจะคุ้นแล้วแม่นบ่ครับ นั่นคือเขื่อนเซเปียเซน้ำน้อยซึ่งแตกแล้วก็ท่วมเมืองสนามไชแขวงอัตตปือในหลายปีก่อนหันหลังจากนี้เขาก็จะเดินทางไปตรงนั้นแหละไปเบิ่งหมู่บ้านร้างแล้วก็ไปเบิ่งแซ่พระแซ่บองไล ที่เซกองมื้อนั้นเฮาข้ามบักน้อยนะครับ เอ่อลมก็แห้งพอสมควรอากาศดีแจ่มใสท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสเดินทางมาแขวงอัตตปือก็อย่าพลาดก็แล้วกันนะครับก่อน จะถึงแขวงอัตตปืออยู่สิบหลักนะครับถ้ามาจากเซกองเลี้ยวเข้ามาเบี่ยงซ้ายนะครับเข้ามาสองหลักรถทุกคันที่เลี้ยวเข้ามาบ่อนนี้มุ่งหน้ามาที่วัดองค์แสนสุขรามทั้งนั้นคนท้องถิ่นเอิ้นวัดสะแก่แต่ชื่อวัดอีหลีน่ะเอิ้นว่าวัดองค์แสนสุขรามนะครับ บ้านสะแก่เมืองไซเสดถาแขวงอัตตปือ พอเข้าไปด้านในของสถูปของสิมหรือโบสถ์แล้ว หลวงปู่องค์แสนน่ะก็องค์บ่ใหญ่นะครับประมาณ หน้าตักก็บ่บ่ใหญ่ประมาณ ยี่สิบสามสิบ นิ้วเองบ่บ่ใหญ่แต่ว่าเป็นพุทธรูปเอ่อสำริด เอ่อ มีความละเอียดของลวดลายนะครับมีความละเอียดของลวดลายครับถือว่างามเลยล่ะงามหลวงปู่องค์แสนองค์นี้งามหลายลวดลายบ่ว่าจะเป็นส่วนหัวหรือส่วน
ส่วนมือส่วนเท้าของพระพุทธรูปที่เป็นลวดลายเล็กๆนั้นมีความละเอียดมากเหลือเกิน
เป็นเป็นลวดลายที่งามและที่ละเอียดนะครับคือปู่องค์แสนโบราณนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านแถบนี้แถวนี้ภาคใต้สี่แขวงของลาวกะทุกแขวงก็เดินทางมากราบไหว้สักการะการเดินทางมาของเฮาเฮาก็บ่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่าพอได้คุยได้สอบถามกับคนท้องถิ่นนะครับเพิ่นก็แนะนำว่าถ้ามาฮอดแล้วก็ควรจะมาวัดสะแกถ้ามาอัตตปือนะครับเนื่องจากหลวงปู่องค์แสนนี่มีความศักดิ์สิทธิ์หลายไทบ้านแถบนี้นะครับคนท้องถิ่นเพิ่นนิยมมาเพิ่นศรัทธาหลายก็เลยต้องมาตามคำบอกเล่าของเพิ่นนะครับมาแล้วเฮาก็บ่ผิดหวัง
ลงเรือบักแล้วเรามีแผนการเดินทางที่จะเดินทางไปยังแซพะแซบองไลนะครับ
หลังจากเฮาข้ามฝั่งกลับมาเฮาก็ได้มาคุยกับแม่ค้าขายกล้วยปิ้งเนาะเฮาก็ได้มาเหมากล้วยปิ้งเพิ่นจนเบิดนะครับพอเบิดแล้วก็ได้ได้สอบถามว่าคือบ่ปิ้งอีกเพิ่นว่ากล้วยเบิดแล้วไฟก็เบิดว่าซั่นเพิ่นว่า
กล้วยนั่นหายากแล้วเนื่องจากว่ามันเป็นฤดูแล้งนั่นเอง
สภาพทางขึ้นทางลงเรือบักนะครับเรือบักน้อยที่จะข้ามไปหลวงปู่องค์แสนก็สิมีความชันอยู่ระดับหนึ่งซ้ายมือขวามือนั่นเป็นญาติพี่น้องเจ้าของที่นะครับเจ้าของที่เอ่อเพิ่นก็มาอ่าปรับที่แล้วก็มาตั้งร้านขายเครื่องนะครับขายของฝากของที่ระลึกของที่จะนำไปบูชาสักการะหลวงปู่องค์แสนวัดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับร้านค้าที่เห็นนี่เป็นญาติพี่น้องกันทั้งนั้นเพิ่นบอกว่าเป็นดินมูลเป็นดินมรดกที่ปู่ย่าตาทวดเพิ่นแบ่งให้ปันให้แล้วก็มาปรับมาตั้งร้านค้า
หลังจากหันเฮาก็ได้เดินทางออกจากลานจอดรถนะครับของท่าบักเพื่อมุ่งหน้าไปยังแขวงอัตตปือจุดมุ่งหมายการเดินทางอย่างที่บอกอย่างที่แจ้งไปแล้วก็คือแซ่พระแซ่บองไลมื้อนี้เฮาจะไปจบที่แขวงเซกองเป้าของเฮาคือเมืองท่าแตง